โอเคยืนไว้ลูกยืนไว้ ฮานะยืนไว้หันมานี่หน่อย นี่นิ้วพ่อ
ECOR สวัสดีครับ นี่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 ท่ารอท่ารอ โอ้โหท่ารอ ขอบคุณครับผม
อัพไปสวย อัพ อึ๊บดูดีดีนี่ โอเคยืนไว้ลูกยืนไว้ ฮานะยืนไว้หันมานี่หน่อย นี่นิ้วพ่อลูกนิ้วพ่อ นี่ไอ้นี่ อย่างนี้ก็ได้โอเค เข้าไปลูกช้าลูกช้า อันนี้แครอทไม่เอา จะกินแต่ของอร่อยอย่างนั้นเลยอะ อัพ โยกอีกที โอเค เอาไปลูกเอาไป โอเคพออ่ะ ดีมาก หมดแล้วหมดแล้วกินนี้เลย ฮานะกินนี้เลยลูกฮานะกินนี้เลยไม่มีแล้วลูกไม่มีแล้ว มีแครอทหนูจะกินปะล่ะ แครอทเอาปะล่ะ แครอทอะ แครอทลูก อันนี้ไม่ได้นี่ไม่ได้ หมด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  หมดแล้วหมดแล้วฮานะหมดแล้วลูก กินอาหารนู้นเลยไม่เป็นไรไม่เป็นไร กินอาหารดีๆลูกฮานะ อีกทียกอัพ โอเคนั่งดีอ่ะโอเค ดีมาก ดีมากดีมากดีมาก สวัสดีครับสวัสดีทุกท่านนะครับสวัสดีครับ
นะครับ อันนี้จะเป็นฮาชินะครับ ชิ พี่อิ่มแล้วเหรอ ขอบคุณครับ ECOR สวัสดีครับ นี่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 ท่ารอท่ารอ โอ้โหท่ารอ ขอบคุณครับผม สวัสดีนะครับ สวัสดีทุกท่านครับ Say hello ยังไงฮาชิ ชิ say hello เหรอฮาชิเหรอ ฮาชิ say hello ที่นี่อ่ะ ชี้ดีดี อ๋อ ชี้ดีดีหันมาเงี้ยคุณเอ๋ครับ สวัสดีครับคุณเอ๋ แต่งตัวแล้วครับกินเสร็จนี่ก็ต้องแต่งตัว
พี่ขึ้นมาได้นะ
วันนี้ลมค่อนข้างแรงนะครับ ขอบคุณนะครับขอบคุณนี่ขอบคุณมากนะครับ ครับผมยินดีครับ ชี้มองเงยหน้าลูกชี้เอ้ย เออ อะไรอย่างนี้หน่อย เออ แต่งตัวอีกแล้วชี้เอ้ย